สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาคอนเทนต์นี้กัน <coughs> มีคนขอมา ถ้าเราบอกเลิกเขาหรือเขาเองบอกเลิกเราหรือความสัมพันธ์ไม่ดีหรืออยากจะจากกันไปนั้นแล้ว ไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบไหน ไม่ว่าซ้อนหรือไม่ซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ได้มีใครทะเลาะกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี ถ้า เกิดลักษณะของการทะเลาะกันการบอกเลิกกันหรือการห่างหายไป เขาจะไปจริงๆไหม <laughs> เขาจะไปเลยไหม ถ้าเราบอกเลิกเขา เราเพียงประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาประชดเราหรือในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะเขาจะไปแล้วไม่กลับมาอีกหรือเปล่า ใจเขาคิดอะไรกันแน่ ในความสัมพันธ์ที่เราต้องเลิกกันอ่าใจเขาคิดอย่างไรกันแน่ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าคลิปปกติของทางสถานีนะจ๊ะ มาเรามาดูการล่มเมถุนตุลกุมค่ะขอดูพลังงานความรักกันก่อน เป็นรักแบบไหนกันนะจ๊ะ เป็นรักแบบไหนกันที่ผ่านมาเนี่ยนะ โอ้แม่เจ้า Emperor มาเลยไพ่ใหญ่มาเลยจ้ะ เป็นไพ่ใบใหญ่ Emperor นี้แบบ ผู้ที่ชอบสั่งชอบ control มีเกียรติมียศมีศักดิ์ศรี มีอีโก้ เป็นคนใหญ่คนโต เป็นคนมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเราตัวเล็กนิดเดียว อารมณ์เนี้ย อืม เป็นทหารตำรวจราชการได้ เป็น เป็นคนแก่ที่ดื้อก็ได้ <laughs> ไพ่มันมองถึงเด็กกับผู้ใหญ่ด้วย อ่า เด็กกว่าเราเด็กกว่าเขา อ่า เขาผู้ใหญ่กว่าเราก็ได้ เหมือนกันนะจ๊ะเขาดูความสัมพันธ์ของคุณกันก่อนเนาะ อืม อ่า ความสัมพันธ์ของคุณ เป็นคนรักเก่าได้นะ เป็นคนที่แบบเคยรักกันมาครั้งวัยเยาว์ puppy love อะไรอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนกันก็ได้ บางคนเป็นรักทางไกล เป็นต่างชาติต่างภาษา เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าเสน่ห์มาก หรือตัวคุณเองก็มีเสน่ห์เหมือนกัน สิบดาบในความสัมพันธ์นี้เลยนะจ๊ะ The Star อ่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกุม ราศีกุม ราศีกรกฎ ธาตุน้ำ กรกฎมีนพฤศจิกได้ ดินพฤษภกันมังกรก็มี หรือไม่ก็ราศีกุมนั้นก็ได้เหมือนกัน อ่ะ มาดูความรักของคุณกันนะจ๊ะ ที่ผ่านมามันเป็นความรักแบบไหน คุณรักเขา เขาก็มีความสนใจในตัวคุณนะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เพียงแต่ว่าความเฉยชา เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงออก เพียงแต่ว่าเขาคนนี้ค่อนข้างมี มีศักดิ์ศรี ในตัวของเขา หรือว่าเป็นคนที่แบบ คิดว่าศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยอยู่ที่ตัวเขา <laughs> โลกใบนี้ฉันถูกอยู่คนเดียว โลกใบนี้ไม่มีใครถูกอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเอาความเป็นผู้ใหญ่ เอาความเป็นคนเงียบๆเอาความเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมียศมีตำแหน่ง หรืออายุค่อนข้างจะควบคุมหรือ control เรา นะจ๊ะลม อารมณ์ของคุณเนี่ยนะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคนมีเพื่อนเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ หรือที่ผ่านมาเนี่ยคุณสองคนเคยแอบชอบ เขาเคยแอบมองคุณก็ได้ คุณก็เคยแอบมองเขาก็ได้ เมื่อก่อนเมื่อสมัยเด็กๆ บ้านข้างบ้านเดียวกัน ญาติเรารู้จักกันหรือเรารู้จักกันมา เราแอบมองกันอะแอบมองกันไป แอบมองกันมาการโคจรมาพบกันอีกครั้ง ทั้งทั้งที่ไม่น่าจะต้องมาเจอกัน มันอยู่มัน มันไม่ใช่คนละภพคนละชาตินะ มันอยู่ไกลกันด้วย มันเป็นรักทางไกลอ่ะ มันไม่น่าจะมีการโคจรมาเจอกัน แต่อาจจะมาเจอกันเพราะเพื่อนดึงเข้ามาในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน หรือว่ามาจาก มาแบบไม่คาดฝันน่ะ เราก็ไม่คาดฝันว่าชาติเนี้ยเราจะได้เจอเขา เออ ชาตินี้เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้เจอได้เจอกันก็ได้ นะจ๊ะ เป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งน่ะ อาจจะดูเหมือนเราอ่ะมีความชอบแล้วเราก็อยากฟื้นฟูสิ่งเหล่านั้น อาจจะอยากเริ่มสานต่อกับความชอบนั้นๆ อืม เรามีความรู้สึกว่า เออ เนาะ ถ้าเราได้ได้สานต่อความสัมพันธ์กับคนที่เรารักหรือคนที่เราชอบ มันจะเป็นอย่างไรนะ มันจะโอเคสำหรับเราไหมนะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้สึกถึงความรักแต่วัยเยาว์ก็ได้ มีความรักที่มีความจริงใจ มีความรู้สึกชอบ คุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณ เออ อาจจะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมีความเป็นผู้นำอ่ะมากเกินไปหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะดูแล้วเนี่ย ภาพสรุปโดยรวมๆเนี่ย พอเดินเข้าไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือไม่เติมเต็มความรู้สึกค่ะ อาจจะเกิดการไม่เติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกัน มีใครบางคนในที่นี้อาจจะจะมีความมีความเป็นตัวเองของตัวเองสูง เขามีความมั่นใจของเขา คุณมีความมั่นใจของคุณ มันอาจจะเป็นความคิดที่ มันอาจจะเป็นความคิดในเรื่องของความรักที่ไม่ไม่ออกมาแนวแนวเดียวกันน่ะ เออ มันเลยสร้างความรู้สึกเจ็บปวดนะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังกับการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ แล้วแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคนในที่นี้ อาจจะไม่ไม่พร้อมหรือไม่เต็มที่ในความสัมพันธ์ หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ก็ได้นะจ๊ะ อืม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะเป็นความเสียใจก็ได้ อาจจะเป็นเป็นความรู้สึกของความเสียใจอ่ะมันเคยเสียใจกันมาก่อน มันเป็นความหลังครั้ง มีความ มีความหลังที่ค้างคาใจหรือความเจ็บปวด มาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ อารมณ์นี้หรือเปล่าจ๊ะลม เออเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่เราพอเราจะเดินกันไปจริงๆพอจะสานต่อความคือมันมีความรักเข้ามาใช่ป่ะแต่ว่าความรักเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เป็นความรักอย่างเดียวมันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเอ๊ะพอเราสานต่อในความสัมพันธ์แล้วเนี่ยมันความคิดของเขากับความคิดของเรามันคนละทางหรือมีคนเอาแต่ใจมากๆเลยรู้สึกผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์อืม หรือบางทีคุณสองคนเนี่ยมันมีช่วงเวลาดีๆที่มีความสุขสนุกสนานมีการเติมเติมเต็มซึ่งกันและกัน นะมีความรักมีอดีตที่ผูกพันกันมากๆเลย นะจ๊ะ แต่ทำไมตอนนี้เป็นแบบนี้อืม อารมณ์มันคืออารมณ์มันยังคงมีความรักความใคร่แต่ว่า มันยังคง ไม่ได้ดั่งใจใครบางคนใช่ หรืออาจจะเป็นเราที่เอาแต่ใจเกินไป หรืออาจจะเป็นเขาที่เอาแต่ใจเกินไปอาลักษณะแบบนั้นหรือเปล่าหรือถ้าใครคนหนึ่งจะมาควบคุมหรือ control ใน ในความคิดของเราเนี่ยเราไม่ให้ใครครอบงำความคิดของเราง่ายๆอาจจะมาจากความหึงหวงเกิดจากความหึงหวงและความรู้สึกที่มีความรักไม่เท่ากันค่ะคุณอาจจะน้อยใจว่าเขารักคุณน้อยน้อย ไม่ไม่ทุ่มเทเต็มที่คุณอาจจะคาดหวังหรือต้องการในความสัมพันธ์นี้มาก เออแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันพอมันคบไปมันคุยไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้รับการเติมเต็มแบบนั้นอืมทำให้เรารู้สึกเปลี่ยนใจไหมทำให้เราอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นไหมทำให้เรารู้สึกแย่ในความสัมพันธ์นั้นหรือเปล่า เป็นความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าคะอืม อืมอาจจะมองอาจจะมองความสัมพันธ์ที่มัน มันมันมันน้อยไป คุณอาจจะคาดหวังเพราะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทเนาะ เป็นคนทุ่มเทให้กับความรักเป็นคนรักใครแล้วรักมากหรือต้องการมาก พอเขาทำให้คุณหรือ หรือทำอะไรก็ได้มันรู้สึกไม่เติมเต็มอ่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะตัดใจหรืออยากหรือมีความรู้สึกว่าความคิดของเขากับความคิดของเรามันไปกันไม่ได้ มันคนละแนวมันไปกันไม่ได้เลย อารมณ์นั้นไหมจ๊ะอืม อารมณ์แปลกๆนะอารมณ์แปลกๆอารมณ์แปลกๆ รักกันอยู่ชอบกันอยู่ อาจจะเป็นเพราะความเป็นนิสัย เป็นนิสัยดั้งเดิมของคุณทั้งคู่ก็ได้ เป็นนิสัยที่แท้จริงของเราทั้งคู่ต่างต่างคนต่างมีวิถีเป็นของตัวเองเหรอมั่ง อาจจะเป็นกรณีนั้น โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่า เราจะจบกันจริงๆไหมความหมายของความสัมพันธ์เขาจะจบจากเราจริงๆไหม เขาบอกเราที่จะจบหรือจะจากไปไพ่สลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณที่บอกเลิกเขาก็ได้ เขาจะจบกับเราจริงๆไหมคะ ห้าดาบโอ้แรงต่อแรงเนาะต่างคนต่างเอาชนะกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดูเหนื่อยเกินไปแล้ว ดูเหนื่อยดูกังวลใจดูความเครียดมันถาโถมเข้ามาเกิดความไม่ไว้ใจเกิดความเครียดจนรู้สึกว่ารับไม่ไหวก็ได้ ถามว่าเขาอยากจะจบจริงๆไหมเหรอ จริงๆอ่ะเขาอ่ะยังรักคุณอยู่นะความรักอะมันมีแต่การเข้ากันได้นะตรงเนี้ยมันเหมือนเขาต้อง ต้องรู้สึกเหนื่อยหรือเขาอาจจะมีภาระที่มากเกินไปเขาก็กังวลใจหลายๆอย่างนะ จากที่มองในไพ่ด้วยครอบครัวด้วยเป็นภาวะความเป็นผู้นำด้วยตัวเขาเอง ที่มีครอบครัวแล้วก็ได้หรือว่าเขามีพ่อแม่พี่น้องที่ต้องดูแล อะไรอย่างเงี้ยแต่ความรักอะมันยังอยู่อ่ะเขารักคุณความรักน่ะมันมีแต่ในระหว่างทางที่เดินไปความรักอย่างเดียวมันไม่ได้มันเป็นองค์ประกอบของครอบครัวของการกระทำของการตัดสินใจ และเขารู้สึกถึงความไม่สบายใจบางคนอาจจะขี้หึงเป็นคนหึงเป็นคนหวงแรงๆก็ได้แต่อาจจะไม่พูดออกมามันหึงมันหึงมันหึงมันหวงมาเพราะความรักเขาก็เลยรู้ว่า เราสองคนเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ง่ายกับการที่จะเดินไปบางครั้งต่อให้เราปรับต่อให้เราทำความเข้าใจต่อให้เราจูนกัน เขาจะไปจริงๆไหมเหรอ ใช่เขารู้สึกว่าเขาอยากหลุดพ้นนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากหลุดพ้นอะ กับกับสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนเนี้ย เออเขาก็อยากหลุดพ้นนะเขารู้สึกอึดอัดค่ะ เขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกไม่สบายใจเขารู้สึกถึงความรักที่ทำให้เขาเป็นทุกข์เขาเลยอยากจะปลดพันธนาการความรักนี้ก็ได้มันทุกข์ใจอ่ะ อาจจะเป็นตัวเขาที่เขาทุกข์ใจไปเองหรืออาจจะเป็นเราที่ทำให้เขาทุกข์ใจก็ได้ เออ เขาจะไปจริงๆไหมเหรอมันหมายความตามนั้นจริงๆไหม อืม ฝันของเรามันเริ่มเลือนรางค่ะฝันของเรา เขามองถึงการที่เราสองคนอาจจะ อาจจะมีโอกาสเออ ไม่หรอกเขาไม่ได้คิดจะไปจริงๆหรอกเขาอาจจะทดสอบใจคุณก็ได้นะ จากที่มองในไพ่เนี่ยเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เขาอาจจะทดสอบคุณก็ได้ว่าเขาอ่ะมีความหมายกับคุณมากแค่ไหน คุณจะง้องอนเขาไหม คุณจะกลับมาคุยกับเขาไหม หรือคุณจะทำตาเขาพูดมาเพื่อประชดประชันมากกว่า มันมีไพ่ของการประชดประชันขึ้นมา เขาบอกเลิก เขาอยากจะหมายความตามนั้นจริงๆไหมไม่ ถ้าคุณไปง้อขอคืนดี ถ้าคุณไปอธิบายความสงสัยความหึงหวง หรือคุณทำให้เขาเชื่อมั่นน่ะ ทำให้เขาเชื่อมั่นในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะทำให้เขายังกลับมารักคุณได้ปรับความเข้าใจได้กลับมารักกันดังเดิม อธิบาย อธิบายข้อชวนสงสัยค่ะ ถ้าคุณคิดจะไปต่อ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่จะเลิก อยากเลิกเพราะความเกลียดชัง อยากเลิกเพราะว่าไม่รักแล้ว ไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ความรู้สึกนั้นน่ะ มันเป็นความรู้สึกการอยากเลิกเพราะว่าฉันน้อยใจ ฉันไม่ไว้ใจเธอ ฉันกลัวเธอมีคนอื่น เธอมีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า เราสองคนก็ยังไม่ได้มีสถานะกันเลย ด้วยความรู้สึกที่เขามีบาดแผล อืม แผลเก่าๆ แผลเก่าๆ แผลในใจอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาไม่ได้อยากไปค่ะ ความรู้สึกของเขายังรักคุณล้นเหลือ แล้วก็อยากจะปรับความเข้าใจ และอยากจะไปกันใหม่ เขาอยากจะสานฝันให้เป็นจริง เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ ว่าตัวคุณน่ะยังอยากจะมีเขาไว้ไหม ยังอยากจะมีเขาอยู่ อยากจะมีเขาไว้ไหม หรือว่าจะอธิบายความคับข้องใจของเขา เขามีความคับข้องใจและมีความน้อยใจหนักมาก อืม แล้วเราสองคนกลับมาเนี่ย แล้วมันจะไปต่อกันได้ไหมล่ะ ในความรู้สึกนั้น ไปต่อได้ไหม ได้สิ การเริ่มต้นกันใหม่ใช่ กลับมาปรับความเข้าใจกันค่ะ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ได้ อะไรที่บาดหมางกันไป สิ่งที่ เคลือบแคลงสงสัย สิ่งที่ไม่พอใจซึ่งกันและกัน มันควรจะต้องเคลียร์กันค่ะ มันควรจะต้องบอก ไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องกัก บางทีก็บางคนน่ะ เขา เขาไม่พูดความรู้สึกในใจที่แท้จริงออกมา คือเขาที่เขาประทำออกมาแบบเนี้ย เขามีความรู้สึกที่เขา เขาทำโดยที่อะไรเขาเรียกประชดประชันเหรอ เขาทำเพื่อเรียกร้องความสนใจ เออ เขาก็อยากรู้เหมือนกัน เขาอาจจะทดสอบใจเราก็ได้ มันเรียกร้องความสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเนี่ยยังรักเขาไหมจริงๆแล้วคุณใจคุณมีเขาไหม จริงๆแล้วคุณแคร์เขาไหมมากกว่าความสัมพันธ์ที่เขาจะตัดรอนนะ เออ มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอยากตัดรอนนะคะ อืม ถ้าถามว่าเราสองคนเนี้ยมันสามารถจะปรับกันเข้าหากันได้ไหม เขา เขามองคุณยังไงตอนนี้ เขามองคุณยังไง เขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณเองน่ะห่างเหินกับเขาเอง เขามองคุณว่าคุณน่ะไม่เหมือนเดิมค่ะ เขามองคุณว่าคุณเก่ง คุณน่ะเป็นคนที่มีตัวเลือกได้นะ เขามองคุณว่าคุณน่ะเจ้าชู้หรือเปล่า อ่า คุณเจ้าชู้ไหมคะ เขาไม่ไว้ใจคุณไหม มัน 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 มันเป็นอาการของคนไม่ไว้ใจกัน มีใครบางคนเจ้าชู้ อาจจะไม่เจ้าชู้หรอก อาจจะ friendly มากๆ อาจจะดูมีเสน่ห์มากๆ อาจจะดูโปรไฟล์ดีมากๆ เขาเลยกลัว กลัว เจ้าชู้ ความเจ้าชู้กับความ อ่า ความอัธยาศัยดีอ่ะ มัน มันห่าง มัน มันเส้นบางๆเองนะ เขา เขารู้สึกกับคุณอะ เหมือนตัวคุณเองน่ะค่ะ มันมีตัวเลือกได้เยอะ ส่วนตัวเขาอาจจะมีชีวิตที่ไม่ได้มีทางเลือกมากสักเท่าไหร่ หรือมีชีวิตที่มันอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยๆ อาจจะไม่เติมเต็มคุณ เขามีแค่ความรักอย่างเดียวแบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะ เขาคิดว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ ตัดสินใจที่จะ ที่จะห่างเขาออกไปเอง หรือคุณทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้ว่าคุณน่ะเปลี่ยนไป เออ อารมณ์โกรธ อารมณ์ความน้อยใจ รักมาก ถามว่ารักไหม รักมากนะ ดูในไพ่เนี่ยเขาก็ยังมีความลึกซึ้งกินใจกับคุณน่ะ แต่ถามว่าทำไมต้องบอกเลิก หรือทำไมต้องตัดรอน เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากอยู่กับ กับความรู้สึกแบบนี้ค่ะ เขาไม่อยากอยู่กับความอึดอัด เขาไม่อยากอยู่กับอารมณ์ที่ต้องยึดติดกับใครสักคน เขาไม่อยากอยู่ในความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วอ่ะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่เขา เขา เขาอาจจะน้อยใจเราอะ ที่บอกเขาอาจจะรู้สึกถึงความน้อยใจ ถึงความผิดหวัง ถึง ถึงความรู้สึกว่า เอ่อ ถึงความรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับเขา เขาไม่อยากเป็นตัว ตัวถ่วง ตัวเลือก ตัว ตัวทำให้ชีวิตคุณไม่ได้เจอคนดีๆ เอ้ย เขาคิดดีนะ อืม ความรู้สึกในนี้มันดูดีมากเลยนะ กับคนคนนี้ เขามีใจรัก แต่ว่าถ้าเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยเนี่ย คุณจะต้องปรับความเข้าใจ แต่คนคนนี้มีใจรักที่แท้จริงนะจ๊ะ โอเคไหม อืม ไพ่สลับกันได้ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ไม่ใช่เป็นตัวเขาก็ได้นะจ๊ะ ไพ่สลับได้ในการอ่าน โอเคไหม อ่ะ อ่า แล้วมันจะจบไหม จบกันไหม ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะจบกันไหม ก็ยังรอคอยกันอยู่แหละจะจบไหมล่ะต่างคนต่างเอาชนะความรู้สึกของตัวเองต่างคนต่างทนแต่ต่างคนต่างก็คิดถึงกัน ใช่น้อยใจซึ่งกันและกันคิดถึงกันอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วเจ็บปวดด้วยนะเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดส่องกันอยู่ตลอดนะจ๊ะถ้าส่องได้ ถ้าเขาส่องคุณได้เขาก็ส่องคุณอยู่เออ คือเขามองคุณเปลี่ยนไปจริงๆเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าในเมื่อสมมุติว่าถ้าเขาบอกเขาบอกเลิกกับคุณเนี่ยหรือคุณบอกเลิกกับเขาก็ตามนะ และอีกฝ่ายหนึ่งนิ่งเฉยและยอมรับโดยที่ไม่อธิบายอะไรเลยยอมรับการเลิกโดยดีแสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีค่าหรือมีความหมายในความสัมพันธ์นี้สิ เออ ใช่ปะ เออมันก็มองถึง ถึง ถ้าเธอรักฉันจริงอ่ะก็ต้องก็ต้องง้อฉันหน่อยสิ เออง้อฉันหน่อยสิพูดกับฉันหน่อยสิบอกฉันหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย เออเป็นความน้อยใจมากกว่าค่ะถ้าคุณ ถ้าคุณยังอยากไปกับความสัมพันธ์คุณก็คุณก็สามารถที่จะ ที่จะบอกคุณก็สามารถที่จะบอกคุณก็สามารถที่จะคุยคุณก็สามารถที่จะทักไปอีโก้วางทิ้งไว้ถ้าอยากสานสัมพันธ์บางครั้งความรักไม่ต้องมีอีโก้ลองลองลองจับเข่าคุยกันแล้วนั่งแล้วเปิดใจคุยกันดูว่าเราสองคนเนี้ย ความรักมันดีๆอยู่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์บอกเลิกเราทำไมหรือว่าห่างหายจากเราไปทำไมเพราะบางทีเราไม่รู้หรอกการเราโทรไปหาเขานะตอนนั้นนะเขายุ่งอยู่เขากำลังวุ่นวายอยู่เขากำลังมีธุระอยู่อาจจะรับสายแล้วรีบวางหรือว่าเขาทำอะไรอยู่เราไม่รู้ไง เหมือนกับเราที่เราก็กำลังวุ่นวุ่นวายเหลือเกินเขาไม่ได้รับรู้อะไรแต่แบบอาจจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันอ่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่สานต่อได้ถ้าคุณสองคนอยากไปต่อค่ะแต่ถ้าบอกว่าโอเค ในเมื่อเขาไม่ใส่ใจฉันฉันก็มีโก้มีง้อฉันบอกเลิกฉันก่อนฉันก็ไม่จำเป็นต้องงอนง้อฉันไม่จำเป็นต้องใส่ใจฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็ สุดแล้วแต่สิ่งที่คุณจะตัดสินใจสุดแล้วเลยแต่ที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณอยากไปต่อคุณอยากไปเริ่มใหม่หรือคุณจะคุณจะเลือกทางไหนเออประมาณเนี้ยนะจ๊ะโอเคป่ะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ